กล้วยหอมเขียว สดสดท่านผู้ชม กล้วยละหกสิบบาทถือว่าถูกนะเนี่ย ยี่สิบบาทมันขายไม่ได้เพราะว่ากล้วยมัน บำรุงดูแลอย่างดี ใส่ปุ๋ยบำรุง รดน้ำพรวนดินอย่างดี ขายยี่สิบได้ยังไงเนาะ กล้วยหอมเขียว หวีสวยสดสดสด หวีละหกสิบบาทนะ ยี่สิบบาทมันขายไม่ได้ บำรุงดูแลอย่างดิบอย่างดีสวยงามมากเลยดูสิ สวยทีเดียว ต้องนำมาล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยซะก่อนค่อย นำไปบ่ม ล้างบำรุงดูแล สวยงามมากทีเดียว ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วไปบ่มมาขาย อยากได้ก็จองได้เลยเด้อ หกสิบบาทก็ราคามาตรฐานที่ตลาดก็โลตัสนะร้อยยี่สิบร้อยสิบเก้าบาทอันนี้ไม่ขายตามตลาดขายในอัตราที่กันเองที่สุด กล้วยหอมเขียวหวีสดสดสวยๆอวบๆอิ่มๆรสหวานแน่นอนมีจำกัดเด้ออยากได้ก็อีกประมาณสองสามวัน สวยงามสวยงาม <coughs> ล้างทำความสะอาดก่อน เนี่ยดูสิ หวีนี่ใหญ่มากเลย ล้าง ล้างให้สะอาด กล้วยหอมเขียวเด้ออยากได้ติดต่อได้นะครับ มีไม่กี่หวีเองจำนวนจำกัด อยากได้ก็ ติดต่อดาร์ลิงได้ หรือไม่เราก็ไว้ใส่บาตรบ้างส่วนหนึ่ง สวย อันนี้ล้างให้เด็ด เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปบ่ม เห็นไหม ล้างให้สะอาด นำรับประทาน อร่อยแน่นอนเลยกล้วยปลูกเองกินเอง บ่มเองนะครับ ปลอดสารนะกล้วยเนี้ยทำเป็นเล่นไปดูแลอย่างดี ล้างให้สะอาดก่อน สวยงามมากเลย ไม่มี ฝุ่นละอองเกาะ เพราะว่าตัด ตัดเมื่อสักครู่นี่เองตัดออกมา เกเต็มที่แล้ว เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำก็ค่อยเอาไป บ่ม ดูสิ สวยงามมากเลยท่านผู้ชมเอ้ย ปลูกไว้ก็ได้กินไม่ต้องซื้อเขา ถ้านั้นก็ไว้ขายได้ส่วนหนึ่ง เนี่ยลูกสวย บ่มไม่กี่วันก็สุกแล้วนี่ หอมเขียวนะเนี่ย ไม่ใช่หอมทองเด้อ ไม่แน่ใจแต่มันจะกลายหรือเปล่าตอนปลูกเป็นหอมเขียว หวีสวยๆทั้งนั้นเลย ดูสิ ราคาก็ที่ตลาดหรือที่โลตัสน่ะ เขาขายหวีตั้งร้อยกว่าบาทนะไปเช็คราคาดูแล้ว แต่ด้วยที่เราพอมีอยู่เราก็ไม่ได้ ซื้อมา ดูสิ ล้างออกให้มันสะอาด ให้มันสวยให้มันสดให้มันดูแลแบบ สะอาดสะอ้านน่ะเวลานำไปรับประทานก็ จะอร่อย แล้วตอนตัดนะไม่ได้ลงดินเลยนะ เอามือไปรับก็ยกลง ตัดก็มาวาง เอามาใส่กระมังน้ำเลย ไม่ต้องโดนดินเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะ สุดยอดเลย เนี่ยดูสิ สวยมากเลยสะอาด นั่นอย่างดีทำอย่างดีหวีนี่ใหญ่ ใหญ่มากเลย หกสิบบาทไม่ได้หรอกอันนี้ใหญ่เกินไป แต่บางหวีมันก็ <coughs> เล็ก ใหญ่ตามสัดส่วน ของมัน สวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้สวยสวย เรียบร้อย เดี๋ยว กำลังออกมาแล้วเครือหนึ่งเดี๋ยวได้อีกเลย เนี่ยดูสิ เดี๋ยวให้มันเสด็จน้ำก่อนค่อย ค่อยนำไปบ่ม ในขั้นตอนต่อไปท่านผู้ชมครับ สวยงามมากเลยกล้วยหอมเขียว ปลูกเองนะเนี่ยดูแลบำรุงรักษาเองตลอดเวลา ท่านใดอยากรับนำไปรับประทานอาหารก็เอ้ยนำไปรับประทานก็ สามารถติดต่อขอ ซื้อได้เด้อจะแบ่งขายให้ในบางหวี แต่ถ้าขายไม่ได้ก็ไว้กินเอง หรือไม่ก็ ทำบุญบ้าง ทำขนมก็อร่อยนะ สวยงามมากเลย นี่ อีกหวีนี่กำลังจะแก่ตามมาติดๆอีกไม่กี่วันก็ได้ อีกเครือหนึ่งนะครับ เครือนี้ก็กำลัง จวนจะได้ที่แล้วล่ะอีกไม่กี่วันก็ แก่แล้วก็นำมาบ่มเป็นหวีถัดไปนะครับ กล้วยหอมเขียว เนี่ย ทั้งนั้นเลยต้นกล้วยเดี๋ยวรดน้ำเพิ่ม น้ำหน่อยก็เดี๋ยวก็ได้ลูก ตามมานะครับมะม่วง อ๋อสวยงามทีเดียวนี่เป็นมะม่วงนะดอก น้ำดอกไม้สีทองนะท่านผู้ชมก็พอได้กินอยู่บ้างนั่นนะประปรายอยู่ มันเหลือพอมีอยู่ได้บ้าง เนี่ยน้ำดอกไม้สีทองเด้อ ลูกสวยงามมากเลย จวนจะได้ที่แล้วล่ะเดี๋ยวแกก็เก็บไปบ่ม ทำข้าวเหนียว มะม่วงรสแซ่บ อร่อยแน่นอนเลย ดีแท้เลย ส่วนนี้ก็คือเขียวใหญ่สามรส ลูกโตถ้าโตเต็มที่ก็ประมาณเกือบ กิโลได้เดี๋ยวคงได้กิน ในวันถัดไปแน่นอนเลยมะม่วงโหเขียวสามรส อร่อยแน่นอนท่านผู้ชมครับ